สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรัตนาแฟนคลับ รัตนาชาแนลกลับลงมาจากกาล่ายูซาวะหลังจากที่เราเต็มอิ่มกับการชมความงามทำกิจกรรมที่ภูเขาหิมะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ ถ่ายคลิป เล่นถาดเลื่อน เราก็ลงมาจากที่นั่นค่ะ เพื่อที่จะเดินทางเข้าไปเมืองโตเกียวด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงชินคันเซ็น ที่นี่เราก็ยังคงตื่นเต้นกับสถานีรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นค่ะ เราเดินทางจากที่กาล่าโยซาวะเข้าสู่เมืองโตเกียว เรามุ่งตรงไปที่สวนสาธารณะ OENO ที่เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว OENO ก็เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่กลางกรุงโตเกียว เรายังมีแรงค่ะในการเดิน น้องเอก็พาคุณป้าคุณลุง คุณพ่อคุณแม่เดินชมสวนสาธารณะ OENO ถ่ายภาพ กับต้นซากุระแล้วก็แมกไม้ที่มีความเขียวชอุ่ม เขียวขจีกลางกรุง มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวญี่ปุ่นมาพักผ่อนกันที่นี่มากมายเหมือนกันค่ะ เสร็จจากการเดินชมสวนสาธารณะ แล้วเราก็เดินไปที่ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆกันเพื่อช้อปปิ้ง ส่วนคุณครูรัตนาก็ได้แค่ชมค่ะ กลับจากที่สวนสาธารณะแล้วเราจะต้องเดินทางกลับโรงแรมเพื่อที่จะเตรียมตัวไปเมืองฟูจิกาวะโงจิโกะในวันพรุ่งนี้ เราจะต้องเปลี่ยนโรงแรมนอนแล้ว คืนนี้เราจึงจะต้องไปฝากกระเป๋าให้เรียบร้อย น้องเอพาเราไปฝากกระเป๋าไว้ที่สถานีรถไฟฟ้าใกล้ๆกับโรงแรมที่พักค่ะ เตรียมตัวที่จะเดินทางไปดูภูเขาไฟฟูจิกันแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ